ในปัจจุบันนะคะพฤติกรรมการบริโภคข่าวสารของผู้อ่านเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากนะคะในปัจจุบันเนี่ย จะมีการเสพข่าวทางด้านสื่อดิจิตอลเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือ Line เองก็ตามนะคะทีนี้ในฐานะที่เรานะคะเนี่ยเป็นผู้ใกล้ชิดในการเสพสื่อเสพข่าวสารต่างๆนะคะเราจะมีวิธีการอย่างไรนะคะเพื่อที่จะ พิจารณาพิเคราะห์กลั่นกรองว่าข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับในปัจจุบันเนี่ยเป็นข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องหรือไม่มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะสามารถเป็นยังไงคะประเมินตรวจสอบข้อมูลข่าวสาร ที่เราได้รับเนี่ยให้เป็นข่าวจริงมากที่สุดนะคะเพราะการแชร์ข่าวสารหรือข้อมูลที่เป็นเท็จเนี่ยจะทำให้เกิดผลเสียต่อสังคมได้ค่ะ
สื่อโซเชียลเป็นสื่อใหม่ที่เป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัย เราต้องยอมรับว่าเป็นช่องทางการสื่อสารที่มาแรง เข้าถึงได้รวดเร็วในทุกอาชีพและทั่วทุกประเทศ การปลูกฝังการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์และรู้เท่าทันสื่อจึงเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชน ซึ่งหากพวกเขามีความเข้าใจในการคิดวิเคราะห์ ข่าวสารที่รับมา ก็สามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงในการส่งต่อข่าวสารที่ถูกต้องไปยังคนรอบข้างได้
เพราะว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นโลกของการสื่อสารที่มีความรวดเร็วมากนะครับ การรู้เท่าทันสื่อเป็นประโยชน์กับตนเองนี่สิ่งแรกเลยนะครับ ส่วนที่สองก็คือเขาจะมีประโยชน์กับสังคมชุมชน พ่อแม่เขาครอบครัวเขานะครับ และท้ายที่สุดเนี่ยเขาจะสามารถบอกต่อคนอื่นได้นะครับ ว่าสื่อนี้เป็นเรื่องจริง สื่อนี้เป็นเรื่องที่หลอกลวง และไม่หลงกลกับสื่อที่มาในแต่ละช่องทาง
จากหนังสือมาตรฐานดูแลสื่อออนไลน์ของกรมประชาสัมพันธ์ ได้รวบรวมคำนิยามของนักวิชาการ และองค์กรที่เกี่ยวข้อง สรุปออกมาว่า การรู้เท่าทันสื่อหมายถึง ความสามารถในการประเมิน วิเคราะห์ ตั้งคำถาม ตีความแยกแยะ เนื้อหาหรือลักษณะของสื่อที่ได้รับ ไม่ว่ามาจากแหล่งใด รูปแบบใดก็ตาม รวมถึงสามารถโต้แย้งผ่านการค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ในมุมมองที่หลากหลายและรับผิดชอบต่อสังคม การจัดอบรมให้ความรู้แก่นักศึกษาให้เขารู้เท่าทันสื่อ ทำให้พวกเขามีเกราะป้องกันไม่หลงเชื่อสื่อง่ายๆ รู้จักวิเคราะห์ แยกแยะ จับประเด็น สอบถามผู้รู้ หาข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนที่จะแชร์ข้อมูลนั้นออกไป
ตรวจสอบตรวจสอบก่อนนะคะ ตรวจสอบก่อนว่า ข่าวนี้จริงหรือไม่จริงแล้วก็ไป ตัวเราเองนะคะไปคิดวิเคราะห์แล้วค่ะแล้วก็แยกแยะก่อนค่ะ
สำหรับเยาวชนหรือนักศึกษานะคะ ส่วนใหญ่อยาก ให้เขาตระหนักถึงสื่อทางเรื่องของเกมอะค่ะ เรื่องการซื้อเกมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหลงเชื่อได้ง่าย เป็นส่วนลดมีส่วนลดหรือมีอะไรหรือเป็นการต่อยอดที่ว่าจ่ายน้อยแต่ได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เขาวิเคราะห์ตัวนี้ว่ามันไม่มีอะไรที่แบบได้มาโดยง่ายหรือจ่ายไปน้อยแล้วได้มากอะค่ะ
การส่งเสริมให้เยาวชนรู้เท่าทันสื่อทำให้พวกเขาเข้าใจสื่อมากยิ่งขึ้น และมีภูมิต้านทานสื่อที่ดี สามารถใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ได้